เอ้ทุกคนมันจะมีมันจะมีมะมอ่ามันจะมีคลิปหนึ่งที่เาขอาคอควดมันบอกว่าไม่เจ้แมวอ่ะไม่เจ้แมวของคุณแมวพิมพ์ปะชอบมากเลยตลกอ่ะจะเปิดให้ดูอันเนี้ย <laughs> ไม่จะได้กันหรอกไม่จำแมวอ่ะไม่เจ๊แมวอ่ะแบบมีคําว่าอะเลยนะมีอะเลยอ่ะไม่เจ๊แมวอ่ะ เด็กเลยอ่ะน่ารักว่ะเหมือนเด็กทารกเหมือนเบบี้เบบี้อ่ะน่ารักว่ะอันนี้อันนี้คือน่ารักจริงตลกอ่ะแม่แจมเมวว่ะน่ารักเลยไม่แจมเมวอ่ะพูดไม่ได้อ่ะพูดไม่ได้พูดสำเนียงกขอครัไม่ได้อ่ะไม่แจมเมวอ่ะพี่มาดูพี่มาดูขอครัพูดไทยมันมีข้อนึงพูดว่าแม่แจมเมวอ๋อไม่แจมเหมียว ไม่รู้เราไม่เจ่แมวควควพูดต้องบ่อยไม่เจ่แมวไม่แต่จะมันพูดว่าไม่เจ่แมวอ่ะแบบอ่ะมีอ่ะด้วยมีไหนมีสร้อยด้วยคำสร้อยเหมือนคนไทยมาขายมันมาขายควคูให้เราดูดูจกหรือมันกำลังอวดแมวตัวเองอยู่เหมือนที่เราชอบอวดม็อกค่าลาเต้เองหรอไม่เคยบอกภาษาไทยมันไอ้นั่นมันดูแบบ improve ขึ้นไงก็คือมันอวดแมวรกปะ ก็คืออวดแมวถูกปะทำไมเอาก็ <c oughs> ที่ก็แค่เราภาษาไทยมันมันกดดีฉ <c oughs> ันเอาอันนี้คืออะไรอ่ะมีอันใหม่มาด้วยอ่ะ